คุณเคยรู้สึกไหมว่า เด็กๆรอบตัวเรา บางคนแตกต่าง เหมือนพวกเขามาจากโลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และปัญญาที่ลึกซึ้งเกินวัย มีบางอย่างที่ฉันอยากบอกคุณ เกี่ยวกับเด็ก Indigo และ Crystal เด็กพิเศษที่เกิดมาพร้อมภารกิจ เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น ถ้าคุณสังเกตเห็นลูกหลานของคุณมีลักษณะเหล่านี้ ลองฟังดูนะคะ 1. พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงมาก ร้องไห้กับเรื่องราวที่คนอื่นมองข้าม 2. มีความฉลาดทางอารมณ์ที่น่าทึ่ง อ่านใจคนเก่ง จนบางทีเราก็ตกใจ 3. รักความยุติธรรมเป็นชีวิตจิตใจ ต่อต้านการโกหกและการเอาเปรียบ 4. มีความคิดสร้างสรรค์สูง ชอบจินตนาการและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ 5. มีญาณสัมผัสที่แข็งแกร่ง รู้สึกถึงสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ได้ยินเสียงกระซิบจากจักรวาล 6. รักธรรมชาติ ผูกพันกับสัตว์และต้นไม้เหมือนเป็นเพื่อนกัน 7. ไม่ชอบระบบเก่าๆ ตั้งคำถามกับทุกสิ่ง และมองหาวิธีที่ดีกว่าเสมอ และที่สำคัญที่สุด พวกเขามีแววตาที่ลึกซึ้ง เหมือนมองทะลุจิตใจเราได้เลย เด็กเหล่านี้คือของขวัญที่จักรวาลส่งมาให้เรา สิ่งที่เราทำได้คือ รัก เข้าใจ และสนับสนุนพวกเขาให้เปล่งประกายอย่างเต็มที่ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มาเดินทางค้นหาความหมายชีวิตด้วยกันนะ